สร้างบ้านหลังน้อยๆงบประหยัดเฮ็ดเอง อี พี ที่สิบสองค่ะพอทางแบรนด์มาซาลุติดต่อเข้ามานะคะทุกคนปุ๋ยก็คือดีใจมากๆนะคะเพราะว่าตัวปุ๋ยเองนอกจากก็ยังขาดเครื่องมืออีกหลายอย่างมากๆเดี๋ยวทางมาซาลุเพิ่นจะ support ในเรื่องของเครื่องมือเนาะจ้าซึ่งการสร้างบ้านหลังน้อยๆของเฮานะคะมันจะเป็นไปด้วยความยากลำบากค่ะถ้าหากว่าเครื่องไม้เครื่องมือมันบ่พร้อมปุ๋ยก็เลยกดสั่งเครื่องมือของมาซาลุเป็นบางอย่างไปนอกจากคือจังพวกสว่านนะคะแล้วก็เลื่อยวงเดือนที่เป็นแบบเลื่อยวงเดือนไร้สายนะคะทุกคนหลังจากคลิปที่แล้วที่เฮาไปหาซื้อหน้าต่างแล้วก็ซื้อประตูเนาะค่ะซึ่งประตูของเฮานะคะจะได้เป็นโครงเปล่าๆแบบนี้มาเนาะค่ะซึ่งเป็นโครงประตูสำหรับใส่กระจกนะคะทุกคนเดี๋ยวเฮาจะต้องเอาไปขัดเอาไปล้างเนาะค่ะแล้วก็เอาไปให้ช่างเพิ่นใส่กระจกให้อีกเทื่อนึงมื้อนี้ตั้งใจว่าจะขึ้นโครงด้านหน้าเนาะค่ะทุกคนซึ่งเฮาจะต้องวางประตูไว้นะคะเพื่อที่จะให้มันได้จุดกึ่งกลางนะคะโครงประตูนี่จะเป็นโครงประตูไม้ประดู่อย่างดีเลยนะคะถึงแม้ว่าจะดูเก่าค่ะแต่ว่าก็คิดว่าเวลาที่เฮาไปขัดแล้วเฮาทาสีใหม่อีกรอบนึงค่ะคิดว่าน่าจะสวยอยู่ภายในห้องของเฮาตั้งใจว่าจะใส่เป็นกระจกรอบๆเลยเนาะค่ะทุกคนคือจังประตูนี่ก็จะเป็นกระจกนะคะหน้าต่างก็จะเลือกเอาแบบที่เป็นกระจกมานะคะเพื่อที่จะให้ภายในห้องนะคะสามารถรับแสงได้อย่างเต็มที่เนาะค่ะจะได้รู้สึกบ่อึดอัดด้วยความที่ว่าบ้านหลังน้อยๆของเฮาต้นทุนหน่อยนะคะทุกคนเฮาก็มีเงินเฮาก็ทยอยซื้อไม้ซื้อหยังเอานะคะซื้อทีละอย่างในระหว่างที่รอเลื่อยวงเดือนตัวใหม่มาส่งเนาะค่ะเฮาก็ใส่เลื่อยมือแบบนี้ไปซะก่อนนะคะมันอาจจะช้าแล้วก็เสียเวลาแหน่จักหน่อยเนาะค่ะทุกคนแต่ก็บ่เป็นหยังนะคะเฮ็ดเอาซ้ำที่เจ้าของเฮ็ดได้เฮาก็จะประตูตั้งไว้แบบนี้ก่อนนะคะเพื่อที่จะให้สามารถเฮ็ดโครงได้พอดีกับประตูเนาะจ้ะด้วยความที่ว่าเฮาทั้งสองคนบ่แม่นช่างนะคะเฮ็ดเอาตามความเข้าใจของเจ้าของแล้วก็คิดว่าความมันที่แบบสามารถที่จะเป็นไปได้มันน่าจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเฮาก็จะค่อยๆเสริมโครงไปนำเรื่อยๆนะคะเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับโตโครงเฮือนของเฮามื้อนี้ก็ได้ประมาณนี้ซะก่อนค่ะทุกคนแดดก็ร้อนนะคะลมก็แฮงแฮงค่ะทุกคนพัดจนว่าผ้าใบขาดเบิดตอนกลางเว็นก็แดดดีท้องฟ้าแจ่มใสค่ะเพราะว่าแต่ค่ำมานะคะพุ่นค่ะท้องฟ้านะคะมืดมานะคะแต่ว่าบ่มีฝนค่ะมีตั้งแต่ลมแบบนี้นะคะลมแห้งมากๆบ้านปุ๋ยนี่บ่ค่อยมีฝนนะคะทุกคนฝนแรงมากๆเลยนะคะแล้วก็ลมลมทุกมื้อค่ะลมแรงนะคะทุกคนในนาข้าวนี่ก็คือบ่มีน้ำเลยเด้อจ้าท้องฟ้านี่คือมืดครึ้มจังซี่ล่ะค่ะทุกมื้อนะคะแต่ว่าบ่ตกเลยตัดภาพมามื้อต่อมาเนาะค่ะมื้อนี้เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเลยนะคะทุกคนบ่มีการต่อเติมบ้านหลังน้อยๆของเฮาค่ะเพราะว่าเฮารอวัสดุอุปกรณ์ต่างๆมาส่งบันไดที่สั่งไปมื้อนี้ก็มาส่งแล้วเด้อจ้าบันไดอันนี้ก็ราคาบ่แพงนะคะประมาณแปดร้อยกว่าบาทส่งฟรีรุ่นที่เฮาสั่งมาเด้อจ้าจะเป็นรุ่นบันไดแปดขั้นนะคะก็มีหลายสีให้เลือกเติบหนึงอยู่เด้อจ้าเฮาก็สั่งมาเป็นสีดำนะคะเท่าที่เห็นก็จะเป็นสีดำสีขาวสีแดงเด้อจ้าเป็นบันไดที่เขาประกอบมาให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้เด้อจ้าเฮาจังมาขันน็อตให้มันแน่นอีกเทื่อนึงอุ้ยน้ำหนักแค่ห้าสิบกว่ากิโลเด้อค่ะทุกคนก็คือรับน้ำหนักเฮาได้สบายมากๆเลยนะคะปีนขึ้นปีนลงก็คือสะดวกมากๆต่อไปนี้ก็บ่ต้องไปยืมบันไดลุงกับป้าอีกแล้วเด้อค่ะ ก่อนหน้านี้เวลาที่จะเฮ็ดงานสูงๆแบบนี้เด้อจ้าจะต้องยืมบันไดป้านะคะ ทุกคนต้องเอารถกระบะไปขนเอาก็พอดีเลยจ้าเดี๋ยวเราจะได้ไปปีนเฮ็ดโครงหลังคานะคะน้ำหนักก็เบาเด้อจ้าสวยนำพร้อม ถ้าผู้ใดสนใจก็สามารถกดเข้าไปเบิ่งได้เด้อจ้าที่ตะกร้าหน้าช่องของปุ๋ยนะคะ ทุกคนร้านนี้ส่งเร็วบักอย่างคักเลยจ้าประมาณสามวันนะคะมื้อนี้เป็นมื้อที่สามก็คือมาฮอดแล้วสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวจังมาพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ปุ๋ยนำในเด้อค่ะสวัสดีค่ะ